ที่มีหลังคาทรงสี่เหลี่ยมสองครั้งแล้วก็ลอดเข้าไปในทางสี่เหลี่ยมพอลอดเข้าทางสี่เหลี่ยมได้แล้วก็เจอกับสุสานที่สุสานมีแปะกระดาษแปะไว้อยู่
แมวแมว
หาโคมไฟกลมๆสีแดงและถือโคมไฟนั้นไปหาปิ่นเห็น กับสี่เหลี่ยมสุสาน
อันนี้
พอส่อง
นี่
ไปนี้ได้แล้วกึกกึกโคมไฟมันขยับได้มันคือทางเข้าวังผีเลย แสบแสบแสบมันยังมีใครแอบมองเราอยู่นะ
เฮ้
ว้ายผีหนีแล้วหนีแล้ว เอ๊ะผีพายถุงมือจิ๋วพอกระโดดเข้าลงก็พบกับเป็นเขียนที่หนึ่งเอ๊ะผีพายถุงมือจิ๋วไปไหนรู้ เฮ้เจ้าผีวายผีเต็มไปหมดเล
เอ้
ย
ย
ผมวิ่งไปถึงที่เกิด
นี่แม่ไป
โถแม่เป็นผีได้ทำหาคนดีกะ สวัสดีค่ะมีธุระอะไรเหรอคะถ้าเธอถามมากับไม่มีหน้าให้ต้องโกขนาดนั้น ถ้าเป็นเด็กคนนี้คนเดินไปทางนั้นเธออะไรล่ะ เข้าใจแล้วครับตอนแรกนึกว่าน่ากลัวแต่กลับเป็นคนป้าที่ใจ
ก็ได้
จ้าเลยนะผีก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่นะใบบ้านลูกทรงสามเหลี่ยมแค่ไม่ผีให้ลูกทรงสามเหลี่ยม ผีบัด ปัดโซลาเซนจิงจอกทักทายเฮ้ย แล้วทำไมพี่ก็ปีนอยู่บนหลังคา
บี บี
ถ้าเป็นเด็กคนนี้เขาว่ายน้ำจุดหาวงกลมแน่ ไหนล่ะ ไหนล่ะ นี่
เอ๊ะ
ถึงว่า พอเธอถึงสารวงกลมผีตาภาพมาก็หวังใจแล้วครับ
ว่า เอ๊ะครับ
นายก็เจอผีไม้ถูกไปจิ๋วด้านหน้าที่พระฤหัสผีไม้ถูกไปจิ๋วมาทำไมนี่ผมกำลังร่างกายของคุณลุงอยู่ครับเอ๊ะคุณลุงเหรอ พ่อกำลังแย่ พวกเด็กแถวนี้ชอบมาเขียนเล่นผีไม้ถูกไปจิ๋วเจอร่างกายบนรถพ่อ ผีไม้ถูกไปจิ๋ว กับคงกับแผงท่าทางดีใจเลย
ผมเลยก็
ต่อมาก็มีผีมาเชียร์ผมไปเดินหลับปุ๊บว่าไอ้ผีมาเชียร์เดี๋ยวก็เตะไปก็ได้เลย
เอาอีกรอบนึงอ่ะหน้าแรกไปยังไม่ฟังเลยอ่ะหน้าแรกเป็นไงอ่ะ
หาวงกลม
ตอนเริ่มต้นเป็นไงอ่ะ
วงกลมวงกลมและวงกลมและวงกลม และวงกลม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  และวง ผมตื่นเต้นจนนอนไม่หลับคืนนี้จะมีอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะไปดูเพื่อนก้าวกระโดด ตัวที่กระโดดนั่นคือไม้ถูพื้นจิ๋ว นี้ทำไปพยายก้าวกระโดด พยายก้าวกระโดดแล้วก็เต้มีไว้บนเกลจะไปเลยเหรอผมก็เลยไปพบคุณผีเด็กน่ากลัวนิดหน่อยนะเห็นว่าเธอสนใจเลยผมเลยก็อยากตามด้วย เวลาไปบ้านผีต้องสี่เหลี่ยม ไหนล่ะ แล้วก็ปีนวงกลมด้วย สองครั้งหนึ่ง สองครั้ง แล้วก็ลอกสะพายสี่เหลี่ยมแล้วก็ จุดสามนี้เป็นกระดาษแปะให้ดูมันคือ หาเสียง วงกลมหน่อยนะ นี่ ให้น้ำเราก็ว่าแต่ไม่จะมีใครเอาไป ว้ายมีหนีแล้วหนีแล้ว ก็เข้าดูก็พบกับเจ้าผีเกดิ้งเอ๊ะผีมาถึงเป็นจริงไปไหนแล้วล่ะเอ๊ะเจ้าผี ผีใจไปหมดเลยวิ่งดีกว่า ผมวิ่งไปถึงที่ของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ลงไปแล้วก็ไม่อยากผีกว่า มีธุระอะไรเหรอคะ เธอหันมากับไม่มีหน้าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเราถ้าเป็นเด็กคนนี้ก็เลยเป็นเธอเราเรียนแล้ว กึ่งเข้าใจแล้วครับ ตอนแรกถึงว่าน่ากลัวแต่เป็นคนกล้าที่ใจดีกันนะอีกก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่นะ ไปดูทรงสามเหลี่ยมที่มีผีทรงสามเหลี่ยม ตืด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 ไม่ไหวอะค่ะ ว่า เนาะ ไปเด็กคนนี้ก็เดินไปสี่เหลี่ยมก็เดินไปวงกลมไม่ว่านี่ไง
เอาเอา
พอไปถึงสนามวงกลมผีดับเผาก็บอกว่า
เอา
ถ้าเป็นเด็กคนนี้เธอเป็นเธอหลับสมสี่เหลี่ยมแล้วล่ะ
เอา เอา
แล้วก็เจอผีมาถึงเป็นหญิงจ้าล่ะนอนแล้วเถอะผีมาถึงเป็นเด็กไปทำอะไรที่
เอา
เอาก็ที่แท้เป็นโค้งของผีไม้ถูพื้นจิ๋ว ผีไม้ถูพื้นจิ๋วเป็นคุณเธอว่าใจใจบ้าเลยก็สนุกจังเลยก็ได้พบกับพวกผีมากมาย ต่อมาก็มีผีมาเชียร์ในสนามฟุตบอล
เอา เอา เอา
อุ้ยเธอเด็กไปหรอ
เจ็ด
จบแป๊บปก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 
ปรบมือให้หน่อยปรบมือปรบมือ